แข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพลและรายการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับประจำปี 67 สนามที่ 2 แข่งกัน 16-18 กุมภาพันธ์นี้ที่สำนักงานท่าเรือระนองอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับผลการแข่งขันประเภทรายการดาวฮิลประชาชนหญิงครับจ่าเอกหญิงวิภาวีดิคาบาเลสนักปั่นทีมชาติไทยดีกรีแชมป์เอเชีย 9 สมัยจากทีมจักรยานกองทัพอากาศก็คว้าแชมป์ไปครองด้วยเวลา 1.38.760 นาทีครับแล้วก็ได้เสื้อแชมป์ประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อย
ในขณะที่รุ่นประชาชนชายนะครับแชมป์เป็นของเมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์นะครับหรือว่าเบสนะครับดีกรีนักปั่นทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญเงินชิงแชมป์เอเชียนเกม 2023 จากทีมโลโมไซเคิลคอนูทริชั่นวีไทโคนะครับเทศบาลเมืองหนองปรือราชนาวี เวลาคือ 1 นาที 31.723 วินาทีก็ครองเสื้อแชมป์ประเทศไทยครับ